สวัสดีจ้าหนู
เรามากับน้องสาวเอ้ยพี่
นี่หนูจะบอกนะยักษ์เขาไม่ใช่ที่รักแกอย่าไป
เป็นไรมากเปล่าวะ ไม่เห็นแฟนตัวเองไง
เสลอเรียกเขานะจ๊ะเขาไม่ชอบค่ะ
เขาก็ยืนอยู่แบบแบบ
ฉันก็มี
ตบเลย
ฉันก็อย่ามาเสลอรักเขาอยากเขาไม่ได้รักเองเนาะ
เดี๋ยวผมด่าเขาเอง เอ้ย
พี่มาเอาเดียวคนนี้อ่ะ โอ้โห บึกบึกบึกกูเลกันไปปะ
หน้าหี
พี่พี่พี่เนี่ยหนูหาให้เดี๋ยวหนูหาให้เอาคนนี้เอาคนนี้ อ้าจะตังไอ้วอตันกูได้ไง
ด่าไม่เก่ง
เอาคนนี้
โอ้
เอาคนนี้พี่ซ้ายเอาคนนี้กูบอกเอาคนนี้เออเออ
ยเปลี่ยนชื่อดีกว่า จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี
พี่ชายมาหาหนูหน่อย มาหาฉันหน่อย อยู่ไหนว่าพี่กู พี่ชายมาหาหนูหน่อย มาหาหนูหน่อย
หมดที่
ออกหาตี้ใหม่ปะอีออกหาห้องใหม่เร็วพี่
เออพี่ไปนั่ง ถ้าพี่อยากให้ผู้สาวเขาเอาพี่ก็ต้องพี่เขาพี่ก็ต้องทำใจ